จากนโยบายของประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์ ธนินท์ เจียรวนนท์ ให้จัดโครงการ ซี พี ปันปลูกฟ้าทลายโจร ผลิตยาแคปซูล สามสิบ ล้านเม็ด แจกฟรีให้คนไทยทั่วประเทศเข้าถึงยาสมุนไพรไทย CPF ยึดหลักปรัชญา สาม ประโยชน์ ร่วมร้อยเรียงความดี ซี พี ร้อยปี ส่งต่อความห่วงใยดังกล่าว ด้วยการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และแบ่งเบาภาระภาครัฐ เพื่อให้ประเทศไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า และโอไมครอนไปได้โดยเร็ว ล่าสุด คุณวรวิทย์เจนธนากุล กรรมการบริหาร พร้อมด้วยคุณพนินีนันทพานิช รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ด้านสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ CPF เป็นผู้แทนเครือ ซี พี ร่วมส่งมอบยาสมุนไพรฟ้าทลายโจร ให้แก่พลโทนิรันดรศรีคชา เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ณ กองบัญชาการกองทัพบก ถนนราชดำเนินกลาง
ซี พี เราเองก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วม ในการแก้ไขการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้ และหวังว่า ยาตัวนี้จะได้ช่วยแบ่งเบาความทุกข์ยากของประชาชน ซี พี ตระหนักเสมอว่าเราทำอะไรต้องมีหลักสามประโยชน์ ซึ่งเป็นค่านิยมที่ปลูกฝัง ซี พี ทุกคนก็คือ ไปลงทุนประเทศไหน หรือทำงานที่ประเทศไหน ทำอะไรที่ประเทศไหน ต้องให้ประเทศนั้นเขาได้ประโยชน์ก่อน และประชาชนในประเทศนั้นได้ประโยชน์ ส่วนบริษัทนั้นได้อันดับสุดท้าย ท่านประธานธนินท์ เจียรวนนท์จะไม่นิ่งนอนใจหากประเทศชาติมีเรื่องอะไร ที่ทางบริษัทมีศักยภาพที่จะรับใช้ได้ เราก็ยินดี เพราะเราต้องการให้ทุกคน อยู่ร่วมด้วยมีความสุข เราไปด้วยกันไม่ทิ้งใครอยู่ข้างหลัง
เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกกล่าวว่า กรมได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ประชาชนจากสถานการณ์โควิด ซึ่งเครือ ซี พี และ CPF ให้การสนับสนุนภารกิจของกองทัพบกมาโดยตลอด นับว่าเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือสังคมอย่างรอบด้าน ทั้งการมอบอาหาร อุปกรณ์ทางการแพทย์ และสิ่งของจำเป็น ขอบคุณเครือ ซี พี และ CPF ที่จัดโครงการดีๆเช่นนี้ กรมจะนำไปมอบให้กับประชาชนทั่วประเทศ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงและมีกำลังใจที่เข้มแข็ง เอาชนะวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน โครงการ ซี พี ปันปลูกฟ้าทลายโจร จัดพื้นที่ปลูกต้นฟ้าทลายโจร หนึ่งร้อย ไร่ ใช้เวลา หนึ่งร้อย วัน ภายในศูนย์วิจัยแสลงพันธุ์และฟาร์มคำพรานจังหวัดสระบุรี เพื่อผลิตยาแคปซูล สามสิบ ล้านเม็ด แจกฟรีให้คนไทยทั่วประเทศ โดยได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดี หรือ จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การบรรจุแคปซูลผ่านการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี พี ไอ ซี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญของโรงงานผลิตยา และผลิตตามพระราชบัญญัติยาสมุนไพร ที่ผ่านการรับรองการขึ้นทะเบียนยาสมุนไพร กับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ที่มีข้อกำหนดด้านปริมาณสารสำคัญ แอนโดรกาโฟไลน์ในวัตถุดิบอย่างเคร่งครัด เพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงยาสมุนไพรที่มีคุณภาพปลอดภัย